MG น่านสวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกับโปรพิเศษของรุ่น MG ZS รุ่นท็อปสุดนะคะ ค่ะ ราคาก็อยู่ที่ 799,000 บาทนะคะ วันนี้เรามีโปรพิเศษปกติดาวน์ที่ 15% 119,850 บาท เราจ่ายเพียง 49,850 บาทเท่านั้นค่ะ แถมยังส่งแบบเบาๆนะคะ เริ่มต้นที่ 6,788 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับช่วงยุคโควิดนี้นะคะ โปรพิเศษโปรดีมีจำนวนจำกัดนะคะ รีบๆเข้ามาชมกันนะคะ ค่ะสำหรับโปรวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ